นี่ครับ ปลาอะไรนะเขาเรียกว่า half moon
Half Moon Fancy
half moon fancy
วันนี้เราจะมาเพาะปลากัด ดูก่อน สวยใช่ไหมล่ะ หางพิ้วๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้โฟกัส
เป็น
โอเคชัดแล้วครับ
คู่ครอบนะ ก็เราจะลงไปเลย วึม ไปแล้วจ้า
กล่องโฟมนี่ต้องเตรียมยังไงครับพี่มิว
ก็ใส่น้ำใส่พืชน้ำใส่น้ำหมักใบหูกวางแล้วเกลือ
โอเค
แค่นี้แหละ แล้วก็ตัวเมียที่พร้อมๆหน่อย
ดูยังไงครับว่าพร้อมไม่พร้อม
ดูที่ท้องมัน เนี่ย อย่างเนี้ยก็อ้วนๆแล้ว
อือฮึ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มมีไข่แล้ว นี่
ใจเย็นๆมันไม่ได้โฟกัสอ๋อแล้วมันจะมีจุดขาวๆที่ใต้ท้องใช่ไหม
เห็นไหมเริ่มอ้วนแล้ว ใช่ อันนี้ก็ก็คือวิธีการดูว่าเป็นตัวเมียนะ
ไหนๆจับมาดูจุดขาวๆชัดๆเลยนะ
ยากยาก
ยากอ่ะโอเค
แต่ก็คือดูใต้ท้องเอาอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
วันนั้นป๊าจับอยู่ตัวหนึ่ง
เนี่ยมันจะมีไข่ขาวๆใต้ท้อง
ใช่ไข่มันหลุดไข่มันหลุดออกมาเลย
ไปแล้ว
นี่มีไฟฉายให้ด้วย
วุ้ม แค่นี้
นี่อันนั้นตัวอะไร
อันนี้ตัวเมีย ตัวผู้อยู่นี่
แล้วกี่วันนะครับ
ตัวเมียเริ่มขู่ตัวผู้แล้ว ตัวผู้ก็เริ่มเต้นน้ำก็ ถ้าพร้อมแบบนี้ก็ พรุ่งนี้ก็อาจจะได้เลยก็ได้นะ
อ๋อมันก็จะรัดกันใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วไข่อ้าวมันต้องก่อวอร์ดก่อนไหม
เนี่ยมันพร้อมทั้งคู่เลยนะ ก็ใช่แต่ก่อวอร์ดเชื่อเหอะว่าไอเนี่ยมันก่อวอร์ดแป๊บเดียว ก็
ตัวผู้อะนะ
ใช่ แล้วก็เจาะรูอย่างนี้
อ๋อ
ให้อาหาร ปิดไว้
จอดลงอ๋อกี่วัน
ทำเงี้ย รอสักสามวัน
ต้องให้อาหารด้วยเหรอ
สามวันแบบเป๊ะๆ แต่พอได้ไข่แล้วอะ ตอนกลางคืนอะก็มาแอบตักตัวเมียออก
อ๋อ
ตัวผู้มันจะหลับอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องให้อาหารไหม
ระหว่างนั้นไม่ให้อาหารเลยระหว่างนี้ไม่ให้
อ๋อก็คือตั้งแต่วันนี้ไม่ให้อาหารเลย
ใช่ จนกว่าลูกปลาจะโตแล้วค่อยเอาไรแดงใส่ลงไป
อ๋อลายแดง
ใช่
ต้องลายฝอยใช่ไหมลายฝุ่น
ไรไรฝุ่น แล้วก็หรือจะใช้เป็นอาร์ทีเมียตัวเล็กๆก็ได้
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวกล่องนี้ป๊าป๊าพอมั่งนะเนี่ย
เพราะ multicolor
ได้เอาป๊าว่าป๊าจะพอลุงแดง
ลุงแดงก็มี multi เยอะแยะ
อ๋อวันที่พอแล้ว
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพออันนี้เพาะปลาหางนกยูงไหมครับเพาะไว้ทำไม
เป็นปลาเหยื่อให้ปลา
นี่อันนี้อันนี้อันนี้เพาะมากี่เดือนแล้ว
น่าจะนานแล้วนะนานนานมาก
อันนี้อะไรกับอะไร
คือคอกคอกแรกๆในชีวิตเลย
ป๊าให้หนอนแดงมันกินแล้วเมื่อกี้
เนี่ย
ท้องป่องเลย
คอกแรกๆในชีวิตเลย
อืมปลาอะไรนะ
เป็นคอพับคอพับมูลนั่นแหละ
ปลาลาซาด้า
ไอ้คู่นั้นแหละ
อ๋อ
แต่มัน
อ๋อฮาร์ฟมูน
มันไม่ค่อยโตอ่ะเนี่ยๆอย่างเงี้ย สวยเนี่ย
สวยไหมไหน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 ขอดูชัด
สวยเนี่ย
ๆอ๋อเดี๋ยวไม่ได้โฟกัส
อ่าเป็นเป็น เป็นครอปสวยเลย
อืมเดี๋ยวอีกกี่เดือนถึงจะใช้ได้สามสี่เดือน
จริงๆ อย่างเงี้ยก็ควรแยกไปเลี้ยงนะ แต่เราก็มีเยอะแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
หรือบาจะแยกไปเลี้ยงไหมนะ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวป๊ามาแยกเอง
ไอตัวเนี้ยเกรดสูงเลย
อ่าฮะ เหรอ
อืม
เอางั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวไปเอาขวดแป๊บนึงนะ
อ่าได้ได้ เนี่ยดูดูดูครอปทองดิ เห็นปะ
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ